เด็กๆช่วยกันพับแผ่นรองนอน เด็กน้องเต็มเลย ที่แผ่นรองนอน ช่วย ต้องพับให้ดีไม่งั้นไม่งั้นมันจะทำไมถ้าเราพับไม่ดีมันจะเป็นไง
เราเชื่อเขาเขาไปจับเลย
ถ้าเรารีดลมไม่หมดรีดลมไม่ได้มันก็จะใส่ถุงไม่ได้ ของน้องลีปลดปลดลมออกแล้วเหรอลูก ยังโป่งอยู่เลยอะ วิชาชีวิตนะคะอันนี้ ทำจากประสบการณ์ ตัวเอง ที่เห็นพ่อกับแม่ทำ บ่อยๆ
อย่าทำอย่างนั้น มันไม่ได้อะไรหรอก เขาไม่ได้ยินเสียงเรามาออกมา ปุ๊บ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 อย่างนี้นะ นั่นมันเสียงนกร้องที่ไม่เชื่อ ไม่ได้ ไม่ได้
เธอไปหยิบถุงแล้วเตรียมให้พี่โปลีเร็ว
อ้าว
โอ้โห วิชาชีวิต เดี๋ยวดูสิ จะเก็บลงถุงได้ไหม
ไม่ได้หรอกจากขนาดนี้ อย่าเริ่มเลย
ลองยังลองยัง
อ้าว
ข้างในมีอีกนะลูก ข้างในมีอีกถุงหนึ่งนะ
พี่ สองสองตัวด้วยกัน
อ่ะช่วยกันอ่ะ
เหมือน
ช่วยกันสามคนหรือสองคนเธอ
สองตัวได้
อ่า อ่ะ จ๋า
ถุงมันเราเอาออกจากโรงเรียน
เอาได้แล้วนั่นแหละหนูเลื่อนลงไปเลยลูก เราจับข้างบนตั้งก่อนสิลูกจับถุงตั้งก่อน
มีแบบนี้ตั้งเลย
เออจัดทรงอ่ะจัดทรงอ่ะ เอ๊บช่วยกันลูกจะได้ถุงหนึ่งแล้ว
ไม่เห็นจะต่างอะไรกันเลย
เอาเหรอ เราได้ถุงหนึ่งแล้วนะ อีกหน่อยเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย เอาช่วยกันช่วยกัน โอ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ช่วยกันลูก ร่วมแรงร่วมใจ รวมพลัง
กินข้าวรู้แล้ว รู้ที่อะไร ไม่จะได้เลยที่นี้แหละดีแล้ว
ได้แล้วเนี่ย ถูกต้องเราต้องจัดทรงมันให้ดี จริงๆมันไม่ได้ติดหรอกใช่ไหม ใช่มันม้วนอยู่ ใช่ไหม
หมาเหรอ
ได้ไหมลูก อีกนิดเดียวเอง ได้ไหมได้ไหม เสร็จยัง
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลย พ่อถามทำอะไรอยู่ลูก
หาผ้า
ครับไปไหนล่ะลูก อึ๊บอึ๊บ อ่าเหลือกี่แผ่น อ่าโอเคไปไปจัดการกันเลยลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย